ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ มากับลูกพี่จะไปเลี้ยงสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งให้เติบใหญ่ สิ่งมีชีวิตตัวนี้ทุกคนคุ้นเคยกับมันมากครับมันจะตัวเหลืองๆใส่ชุดสีฟ้า ไม่ใช่มินเนี่ยนนะมันคือ noob ไง วันนี้มากับลูกพี่จะเข้าไปเลี้ยง noob กัน เราจะต้องป้อนอาหารให้ noob เติบใหญ่ ไปดูกันดีกว่าว่า noob มันจะกินอะไรได้บ้างอะ Let's go โอ้ยพี่หลอก
เย้ยหมาเงอ
มาพาลูกพี่มาเลี้ยงสิ่งมีชีวิตตัวบิ๊กบึ้มฮะ
เฮ้ยเลี้ยงตัวเองรอดแล้วเหรอจะเลี้ยงคนอื่นน่ะ
เฮ้ยลูกพี่อย่าบูลลี่ husky เด้ ลูกพี่รู้เปล่าว่าวันนี้เรามาเลี้ยงตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ลูกพี่มองข้างหน้าดิ
ข้างหน้า <laughs> ลิ้นยาวเลยหมาง้อ
พี่ร็อคดูดิเขานอนแบบว่าเต้นด้วยพี่ร็อคดุกดิกขาใหญ่เลยอ่ะ
เฮ้ยเขานอนคว่ำตีกรรเชียงสบายใจเฉิบเลยหมาง้อ
เราจะต้องหาอาหารมาให้เขาพี่ร็อคแล้วก็เลี้ยงดูให้เขาเติบใหญ่
อ้าวหมาง้อเราต้องหาอาหารให้เขาเหรอแล้วถ้าเราไปเป็นอาหารเขาเองอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ลองดูสิฮะลูกพี่
ลองไหมหมาง้อ
noob จะกินเราไหมอะแดแด
จะเกิก จะเกย
ดีแดแด
จะกึกจะเกย
แดแด
จะกึก
ดีโอ้โอ้พี่ร็อค โอ้ เมาตด
หมาโง่เรากลายเป็นขี้ noob เรียบร้อย
แล้วเขาตดเราพุ่งออกมาเลยลูกพี่อุบาทมากอะนี่ไงพี่ร็อคมันมีปุ่มให้เราสร้างอาหารนี่ไง
เจ๊กอ้าวแล้วทำไมฉันตั้งไม่เห็นได้หมาโง่นี่มันโรงงานแกไม่ใช่โรงงานฉันนี่หว่า
ใช่เลยลูกพี่มารอดูโรงงานหมาก่อนนี่ไงหมาผลิตเบอร์เกอร์มาให้เขาแล้วลูกพี่ดู
ไม่มีจะคิดเลยไหนเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์กำลังร่วงหล่นไงพี่ร็อคไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะเบอร์เกอร์ทิปปะเนี่ย
นี่ไงเบอร์เกอร์ของหมาหน้าตาน่ากินมากพี่ร็อคหมาไม่อยากเลี้ยง noob แล้วหมากินเองได้เปล่า
มากินเองซะละไอ้บ้าบาโง่
งำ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 
แกต้องเอาไปเลี้ยงไอ้ noob ตัวนี้
เนี่ยหมาเก็บมาแล้วหมาก็ต้องเอามาป้อนเขานี่แหละเอาไปเลย noob กินเข้าไปแล้วเติบโตนะจ๊ะ
เป็นไงเขาว่าไงเขาว่าอร่อยไหม
เขาชอบอะพี่ร็อคดูดีเขาบอกว่ามันเหมือนฝันเป็นจริงอะ
ในกินเบอร์เกอร์แค่นี้บอกฝันเป็นจริง
ลูกพี่ต้องไปเลี้ยง noob ของลูกพี่แล้วล่ะ
อ่ะได้เดี๋ยวฉันมา
หมาปลดล็อกเบอร์เกอร์ครบทั้ง4ระดับแล้วหมากำลังจะซื้อพิซซ่าให้ noob กินได้
โอ้โหมาโง่เปิดรายอาหารใหม่ด้วย
จัดไปเลยนี่แน่โอ้โหพี่ร็อคตรงนี้มันคือกองภูเขาเบอร์เกอร์ของหมา
นี่มันสวรรค์ชัดๆมาโง่
ลูกพี่รอดูพิซซ่าได้เลยหมาเชื่อมั่นว่ามันต้องน่ากินแน่นอนนี่ไงพิซซ่าของหมามาแล้วเป็นสามเหลี่ยมเอาไปให้ noob ก่อนเผื่อ noob ชอบ noob บอกว่า noob ยังอยากกินขนมหวานด้วยอ่ะ
หมาโง่มันทำไมมันกินเยอะจังวะไอ้ noob ตัวเนี้ย
ทำไม noob มันตะกะอย่างนี้อ่ะพี่ร็อค
อ๋อหมาโง่จะรู้แล้วว่าทำไม
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันกินปุ๊บมันขี้เลยไงหมาโง่
อ๋อนอนขี้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
นี่แน่ตีตูดตีตูด noob
ตีตูดเสร็จแล้วก็ไปป้อนอาหารมันต่อ
นี่แน่ หมาสามารถปลดล็อกอาหารอันใหม่ให้ noob ได้แล้ว
เฮ้ยโอ้โหทำไมไว้ไว
มาเก่ง
มาโง่ฉันนี่ไม่ไปไหนเลยมัวแต่ไปเยี่ยมเยียนโรงงานแกในโรงงานตัวเองจะล่มจมอยู่แล้วเนี่ย
โถพี่ร็อคที่น่าสงสารหมาจะอัพเฟรนช์ฟรายให้ noob กินแล้วลูกพี่
เฮ้ยเฟรนช์ฟรายอ่ะมาโง่
มาดูกันดีกว่าว่าเฟรนช์ฟรายจะน่ากินขนาดไหน
มาโง่ทำไมโรงงานเรามีแต่อาหารดีๆเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายพิซซ่าไม่มีผงไม่มีผักสลัดอะไรบ้างเลยนะเนี่ย
เมนูเด็กอ้วนโอ้นี่ไงเฟรนช์ฟรายกระเด็นมาแล้วพี่ร็อคน่ากินมากว้าวเฟรนช์ฟรายเอาไปเลยเจ้า noob น้อย เอาไปซะแล้วก็กินแล้วก็ขี้แล้วก็เติบใหญ่
<laughs>
ลูกพี่
ว่าไง
มามีข่าวดีบอกด้วย
ข่าวดีอะไรเรอ
อาหารที่เราให้ noob ได้มันเยอะมากเลยพี่ร็อค
แล้วไง
เราต้องช่วยกันรีวิวและลูกพี่
ได้เลย
ถ้างั้นหมาจะอัพแค่ด้านนี้นะลูกพี่หมาจะอัพไปทางเฟรนช์ฟรายพายแล้วก็แซนด์วิชอะ
ได้งั้นเดี๋ยวฉันอัพนี่เลยฮอทดอกแล้วก็คุกกี้
แบ่งหน้าที่กันนะลูกพี่
จัดไป
ระหว่างที่เราปล่อยให้โรงงานผลิตไปเหมือนเราจะมาเล่น obby ได้พี่ร็อค
มี obby easy แล้วก็ obby hard แน่นอนเทพๆอย่างเราสองคน
Easy
<laughs> ประจำ
ว้าวพี่ร็อคเบอร์เกอร์มันน่ากินมากเลยอะ
โอ้มาโง่เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่อยากจะอยู่ในฝันมาโง่
แล้วเราเล่นไปแล้วเราได้อะไรอะลูกพี่
ไม่รู้เหมือนกันมาโง่
เอ้ยจะบ้า
ไอ้จิบุ
เฮ้ยจะบ้าบ้าบ้าเฮ้ยตกใจเฮ้ยตกใจเกือบตก
ตกใจ
เอาลูกพี่ไปไหนอะ
โอ้มาโง่ชนะแล้วนี่ไงโอ้โหมาโง่ Frenzy Time food คูณ 2
ว้าว อาหารมันออกมาเยอะขึ้นแล้วลูกพี่
ใช่มาโง่คูณ2
สุดยอดไปเลยแปลว่าเราเล่น obby ปุ๊บเราจะได้อาหารที่พุ่งออกมาเยอะขึ้นน่ะ
พุ่งออกมาอย่างมหาศาลเลยมาโง่
เฮ้ยลูกพี่งั้นเดี๋ยวเราต้องไปลอง obby hard ซะหน่อยแล้ว
จะดีแหละ
ก็หมาอยากได้อาหารคูณ2อาจจะได้ปั่นเร็วๆไงลูกพี่
เดี๋ยวรู้เลย
ระหว่างนี้ก็กินผมไปก่อนแล้วกันหนู หยาเบอร์
มาโง่
ว่าไงฮะลูกพี่
แกซาดิสหรือเปล่าไปให้เขากินอีกแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
ผมชอบพี่ร็อคเหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกาเลยฮะ
ไม่เหม็นขี้เหรอ
ขออีกสักทีแล้วกันพี่ร็อค เบอร์
มาโง่แกเล่นไปตอนนี้ฉันจะเปิดรายอาหารใหม่เลยย่ะฮอทดอก
เฮ้ยลูกพี่เปิดฮอทดอกแล้วเหรอ
ใช่
งั้นนี่เลยเดี๋ยวหมาจะเปิดอันนี้แล้วพายนี่แน่พี่ร็อคหมาสามารถซื้อพายให้ได้แล้ว
โอ้สุดยอดมาโง่นี่ฮอทดอกของฉันมันออกมาแล้วมาโง่ฮอทดอกของฉันหน้าตามันเหมือนมันหน้าตาเหมือนฮอทดอกเลยมาโง่
เหมือนอะไรอ่ะ ก็มันคือฮอทดอกนี่นะ
<laughs>
ว้าวพี่ร็อคดูพายมาดินี่แหละเก็บพายไปให้ noob กิน noob จ๋าอาหารใหม่มาแล้วจ้าว้าว noob บอกว่า that was great เขาชอบ
โอ้ noob ก็ชมเขาชอบใหญ่เลย
ว้าวถ้าเขาชอบหมาจะเข้าไปให้เขากินอีกสักทีว้าว
มาโง่ออกแนวซาดิสนะเราอะเอ้ยมาโง่ฉันไม่ได้จะบอก
ว่าไงอ่ะ
เราสามารถเพิ่มความเร็วการกินของ noob ได้ด้วยนี่ feed speed boost จัดไป
Speed boost ตรงไหนอะ
นี่ไงข้างๆลิ้นเขาว่ามีปุ่มอยู่
โอ้1,500จัดไปว้าวอาหารลำเลียงแบบเร็วขึ้นแบบ high speed ฮะ
เป็น noob eat แหลกอยู่แล้วหมาโง่
ไม่กลืนน้ำลายเลยสักนิดเดียวพี่ล็อก
ไม่กลืนไม่ย่อยกินแล้วขี้เลย
พี่ล็อกเขาถามว่า I'm not sure if this is healthy
โอ้โหกินมาขนาดนี้เพิ่งมา
มันไม่น่าจะ healthy หรอกครับพี่นุ๊บหมาเนี่ย healthy กินไหมฮะหมามาแล้วว่ะเพื่อ หมามีตัง up อาหารอันใหม่ให้ noob แล้ว
นี่ฉันก็มีเปิดไลน์อาหารใหม่คุกกี้
ของหมาเป็น space sandwich ลูกพี่
โอ้โหแซนด์วิชอวกาศเลยเหรอ
เฮ้ยไหนหมาอยากรู้มันหน้าตาเป็นไงอะ space sandwich จ๋า อยู่ไหนอะมันปนกันมั่วไปหมดเลยพี่ล็อกมาดูไม่รู้เรื่อง
คุกกี้ของฉันหน้าตามันเหมือน คุกกี้เลย
ว้าวหมาเจอ space sandwich แล้วพี่ล็อกหน้าตาเหมือนแซนด์วิชธรรมดาธรรมดา
<laughs> ชื่อ
เนี่ยมันเหมือนแซนด์วิชธรรมดาเลยลูกพี่เอาไปเลยจะ noob จ๋า
โอ้โหมาโง่ตอนนี้กิจการโรงงานของฉันร่ำรวยมีตังค์20,000 กว่าแล้ว
สุดยอดไปเลยลูกพี่เราเก็บอาหารไม่ทัน noob แล้วทำไงดี
โอ้โหมาโง่ใครจะไปทานมันกินแล้วมันขี้เลย
ดูดิโรงงานเราผลิตเร็วมากเลยพี่ล็อก
โอ้มังโง่ลายต่อไปของฉันเป็นเค้กราคาเป็นแสนเลย
ว้าววอฟเฟิลราคา500,000โอ้โหพี่ล็อกเป่าชี
500,000เลยเหรอ
เก็บตังค์แป๊บ
เฮ้ยมาโง่โรงงานแกเป็นไงบ้างนี้
เจริญรุ่งเรืองมากอาหารล้นปี noob กินไม่ทันแล้วพี่ล็อก
มาโง่นูบก็ถามฉันว่าไม่มีผักบ้างเหรอ
ลูกพี่หมา up อาหารใหม่ให้ noob ได้แล้วอะ
เอ้ยฉันก็เปิดลายอาหารใหม่ได้เหมือนกันนี่เค้ก
ของหมาเป็นวอฟเฟิลพี่ล็อก
ว้าวน่ากิน
เค้กพี่ล็อกเป็นไงบ้างอะ
มันยังไม่ออกมาเลยหมาโง่
โรงงานพี่ล็อกชักช้า
เฮ้ยใจเย็นดีลายอาหารมันเยอะโอ้นั่นไงโอ้นั่นไงมันฉันเห็นแล้วโอ้หมาโง่มันหน้าตาเหมือนเค้ก
ว้าวพี่ล็อกวอฟเฟิลหมาก็มาแล้วเป็นแผ่นๆพี่ล็อกวอฟเฟิลหมาเหมือนกระเบื้องห้องน้ำเลยเหรอ
<laughs>
เอาไปให้ noob กินก่อนเอาไปเลยจ้ะ noob จ๋าชอบใจไหมจ๊ะ
ว้าวร่ำรวย
พี่ล็อก noob บอกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าตัวเองขยับไม่ได้อะ
มันนอนอย่างนี้มาตั้งแต่เปิดเกมแล้วหมาโง่
โถ noob ที่น่าสงสาร
หมาโง่ฉันเปิดลายอาหารใหม่ได้อีกแล้ว
หมาก็เปิดได้แล้วของหมาเป็นถั่วกระป๋องลูกพี่
ตัวกระป๋องไว้นี่ของฉันอะไรวะเนี่ย Detours Packet โอ้ไม่รู้แปลว่าอะไรวะ
งั้นหมาขอลองถั่วกระป๋องของหมาก่อนละกัน
ลองดูดิ
แล้วโอ้หมามีลูกศรให้ไป rebirth ด้วยพี่ล็อกแต่หมายังไม่อยาก rebirth อ่ะ
เฮ้ยเขาบังคับเรารีเซเบิร์แล้วหมาโง่
เฮ้ยหมายังไม่อยากเกิดใหม่หมาอยากจะเอาถั่วกระป๋องมาให้ noob กินก่อน
โอ้หมาโง่ฉันเห็นอาหารใหม่ของฉันแล้วมันคืออะไรวะ โอ้โน มาโง่มันเหมือนซองใส่ช็อกโกแลต
โอ้พี่ล็อกนี่ไงหมาเจอกระป๋องถั่วของหมาแล้วเหมือนกระป๋องโค้กเลยพี่ล็อก
เอ้ยเหมือนอาหารหมาที่แกกินทุกวันไหม
ใช่เลยพี่ล็อกเหมือนกระป๋องอาหารหมาเลยเนี่ยเอาไปให้ noob กินก่อนเอาไปเลยจะ noob จ๋า
หมาโง่เมียจะบอกอะ
ว่าไงฮะ
ฉันอัปเกรดความเร็วในการกินของพี่ noob อีกแล้ว
เฮ้ยหมาก็มีตังหมาอัพได้
ตอนนี้เป็น noob eat แหลกแหลก double แหลกเลยมาโง่
โอ้โห noob eat แบบรัวๆพี่ล็อก
มาโง่ฉันอยากรู้อยากลอง
ลูกพี่อยากลองอะไรเหรอ
ฉันรำคาญไอ้ลูกศรที่มันให้เราไป rebirth เนี่ย
ลูกพี่จะลองไป rebirth เหรอ
ลองให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีไหมจะกึก
จัดไปเลยลูกพี่
โอ้มาโง่ rebirth แล้วมีอนุสรณ์อะไรเนี่ยพี่ชัยมิชลินมายืน
แล้วเป็นไงลูกพี่ต้องนี่อาหารใหม่อะเปล่า
โอ้มาโง่เขาให้กดบูชาแท่นได้
บูชาแท่นแล้วได้อะไรอ่ะ
rebirth statue ฉันจะลองแล้วนะหมาโง่เป็นกำลังใจด้วยนะครับคุณผู้ดูโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซูเปอร์
แฟรงค์
ไอ้หมาโง่แกอย่าแย่งฉันพูดเดฉันพูดอยู่นะ
ก็ช่องผมอ่ะ
อ๋อโอเคครับโทษเอาแล้วนะทุกคนไป rebirth จะกึก จะ มาโง่
เป็นไงอะลูกพี่
ลายอาหารของฉัน มันหายไปหมดเลยบ้า มาโง่ฉันต้องกลับไปเริ่มใหม่ตั้งแต่เบอร์เกอร์
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารดีนะหมายังไม่ rebirth เฮ้อ เอาลูกพี่มาทำอะไรบ้านผมอะ
เฮียแฟงครับ
ว่าไงอะ
ผมตกงานแล้วครับช่วยจ้างผมทำงานด้วยเป็นพนักงานโรงงานก็ได้ครับ
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารต้องเริ่มใหม่หมดเหรอ
โรงงานผมล่มจมแล้วครับเฮียแฟงครับ
ลูกพี่มานี่แล้วหมาจะเปิดไลน์ใหม่
โอ้ยสภาพนี้อย่าเรียกผมลูกพี่เลยครับผมเหลือตังค์78 บาทครับเฮียครับ
โถตังก็หายด้วยเหรอ
ใช่เลยครับเฮียครับเฮียแฟรงค์พอจะมีให้ยืมสัก200ไหมครับ
มี50อ่ะลูกพี่ ลูกพี่มานี่แล้วหมาสามารถปลดล็อกอันนี้ได้แล้วอ่ะ
อันไหนวะ
ช็อกโกแลต10 ล้าน
ช็อกโกแลตอะไรวะ10 ล้าน
ลองดูกันลูกพี่
<laughs> จัดไป
ไปดูกันดีกว่าว่าช็อกโกแลต10 ล้านหน้าตาเป็นไง
ฉันว่ามันต้องสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลมาง้อ
สีเหมือนขี้หมาเหรอ
เอาสกินไปลงเลย
หมาเจอแต่พายเบอร์เกอร์เลยไม่รู้อ่ะลูกพี่
เมื่อไหร่มันจะออกมาที่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตจ้ะโอ้นี่ไงอ้าว มาเก็บไปแล้วมองไม่ทันนะพี่ล็อก
โถ ไอ้ติงตอง
นี่ไงลูกพี่มันกำลังมาแล้ว
ช็อกโกแลต
โอ้ช็อกโกแลตเลยเหรอ
ช็อกโกแลต
ว้าวดูดิเป็นบาร์ช็อกโกแลตอันใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะเหมือนท่อนไม้เลยพี่ล็อกเอาไปเลยจะ noob eat แหลกจ๋า เฮ้ยลูกพี่ noob เรามีอาหารการกินมากมายหลากหลายแบบเลยนะ
สุดยอดมาโง่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรอร่อยไปกว่าเราสองคนแล้วล่ะ
ใช
noob eat แหลก
่จะ บ้าบ้า มันก็สนุกดีนะคะลูกพี่ นั่นแหละค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบให้เรามาเล่นแบบอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับลูกพี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พวกเราไปก่อนแล้ว bye bye
บาย
ลูกพี่เดี๋ยวหมาจะ rebirth เป็นเพื่อนลูกพี่เอง
มาโง่โรงงานล่มจมล้มละลายเลยนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร ว้าว มิชลิน
บูชามิชลินซะ
บูชาและชาบู นี่เลย หายหมดเลย
หายไปหมดทุกอย่างเหลือ0 บาท